สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับคลิปวิดีโอที่จะมาแนะนำวิธีการใช้งานโปรแกรม The Geometer Sketchpad ผ่านการสร้างชิ้นงานต่างๆ ในวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการสร้างเงื่อนไขง่ายๆ โดยสิ่งที่เราต้องการก็คือ หากเรามีจุดอยู่ 1 จุดในระบบพิกัดฉาก ถ้าจุดนี้อยู่ในตำแหน่ง quadrant ที่ 1 หรือจตุภาคที่ 1 ก็ให้แสดงว่าจุดนี้เป็นจุดที่อยู่ในจตุภาคที่ 1 แต่หากเราเคลื่อนจุดนี้ไปอยู่ในจตุภาคที่ 2 ก็ให้แสดงข้อความว่าเป็นจุดที่อยู่ในจตุภาคที่ 2 และถ้าอยู่ในจตุภาคที่ 3 ก็ให้แสดงข้อความว่าอยู่ในจตุภาคที่ 3 แต่หากเคลื่อนไปอยู่ในจตุภาคที่ 4 ก็ให้แสดงข้อความว่าอยู่ในจตุภาคที่ 4 และแถมให้อีกนิดนึงคือ ถ้าจุดนี้ไม่อยู่ในจตุภาค 1 2 3 หรือว่า 4 แต่อยู่บนแกน x ก็ให้แสดงว่าจุดนั้นอยู่บนแกน x และถ้าหากเคลื่อนไปอยู่บนแกน y ก็ให้แสดงว่าจุดนั้นอยู่บนแกน y วิธีการสร้างเงื่อนไขในลักษณะแบบนี้จะเป็นอย่างไร ติดตามรับชมได้จากคลิปนี้เลยนะคะเริ่มต้นเราก็จะสร้างระบบพิกัดฉากขึ้นมาก่อน โดยไปที่เมนูกราฟ เลือก Grid Form แล้วก็เลือกเป็น Square Grid นะคะ เราก็จะได้ระบบพิกัดฉากออกมานะคะ จากนั้นเราก็จะทำการซ่อนกริดเพื่อไม่ให้ลายตา แล้วก็ซ่อนจุด1หน่วยกับจุด00ไปนะคะ ก็ทำการคลิกเลือกจุดทั้งสองเราอาจจะทำการซ่อนโดยสร้างเป็นปุ่มซ่อนแสดง ก็ไปที่เมนูแก้ไข เลือกปุ่มซ่อนแสดง เพื่อในอนาคตเราอยากจะใช้จุดนี้เพื่อปรับลักษณะของแกนนะคะ จากนั้นเราจะทำการสร้างจุดขึ้นมา1จุด ก็เลือกเครื่องมือลงจุด แล้วก็สร้างจุดขึ้นมา1จุด สมมุติชื่อนี้ว่าเป็นจุด A นะคะ จุด A เมื่อเราได้จุด A แล้วเราจะทำการวัดตำแหน่งของจุด A ก็คือจะวัดว่าจุด A นั้นมีพิกัดบนแกน x เป็นอะไร แล้วก็พิกัดบนแกน y เป็นอะไรนะคะ ก็เลือกที่จุด A ไปที่เมนูการวัด เลือกพิกัดแกน x แล้วก็ทำนองเดียวกันเลือกจุด A ไปที่เมนูการวัด เลือกพิกัดแกน y นั้นจุด A นี้ถ้าเราเคลื่อนนะคะ จะสังเกตค่า x กับค่า y ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนตามไปด้วยนะคะ จากนั้นเราจะมาทำการสร้างฟังก์ชันเพื่อใช้แสดงเงื่อนไข ในกรณีที่จุด A นั้นอยู่ในตำแหน่งต่างๆ วิธีการสร้างฟังก์ชันเราก็ไปที่เมนูจำนวนเลือกฟังก์ชันใหม่ ฟังก์ชันที่เราจะสร้าง ก็คือฟังก์ชันนี้เลยนะคะ พิมพ์ฟังก์ชันตามที่เห็นนี้ได้เลย หลังจากที่เราสร้างฟังก์ชันเสร็จเรียบร้อย เราก็จะทำการคำนวณฟังก์ชันณตำแหน่ง x ต่างๆ ฟังก์ชันแรกที่เราจะคำนวณก็คือ ฟังก์ชัน f ที่ xa ก็ไปที่เมนูจำนวนเลือกคำนวณ แล้วเราก็คำนวณฟังก์ชัน f ที่ xa ก็คลิกเลือก xa ค่ะ กดตกลง แล้วฟังก์ชันต่อไปที่คำนวณก็คือฟังก์ชัน f ที่ 0 ลบกับ xa ก็ไปที่เมนูจำนวนเลือกคำนวณ ฟังก์ชัน f 0 ลบด้วย xa ฟังก์ชันต่อไปที่จะคำนวณนะคะ ฟังก์ชัน f ที่ ya ค่ะ ไปที่เมนูจำนวนเลือกคำนวณ f ที่ ya และเราจะคำนวณฟังก์ชัน f ที่ 0 ลบกับ ya ก็เหมือนเดิมค่ะ เมนูจำนวนเลือกคำนวณ f ที่ 0 ลบด้วย ya เราคำนวณ4ฟังก์ชันนี้เสร็จแล้ว เสร็จหรือยัง ยังนะคะ ทีนี้เราจะมาทำการสร้างเงื่อนไขเพื่อควบคุมว่าถ้าจุด A อยู่ใน quadrant ที่ 1 จะต้องแสดงข้อความตามที่ต้องการ หรือจุด A ไปอยู่ใน quadrant ที่ 3 แสดงข้อความตามต้องการเนี่ย เงื่อนไขที่เราจะสร้างก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 6 เงื่อนไข เงื่อนไขแรกนะคะ ไปที่เมนูจำนวนเลือกคำนวณ คำนวณอะไร คำนวณ FA บวกกับ FYA นะคะ นี่คือเงื่อนไขที่ 1 ทีนี้ถ้าเราลองขยับจุด A นะคะ สังเกตนะคะว่าตอนนี้เนี่ย ถ้าจุด A อยู่ใน quadrant ที่ 1 FXA บวก FYA จะมีค่าเท่ากับ1เซนติเมตร แต่ถ้าหากเราเคลื่อนจุด A ไปอยู่ใน quadrant ที่ 2 เป็นไงคะ FXA บวก FYA นั้นจะคำนวณค่าไม่ได้ หรือถ้าอยู่ใน quadrant ที่ 3 ก็คำนวณค่าไม่ได้ quadrant ที่ 4 ล่ะ quadrant ที่ 4 ก็คำนวณค่าไม่ได้ หรือถ้าอยู่บนแกน อีกนิดนึงนะคะ เพื่อให้ง่ายเราจะ snap จุดตัวนี้ให้เป็นจำนวนเต็มนะคะ ก็ไปที่เมนูกราฟเลือก snap จุดนะคะ เพื่อที่จะให้ค่าเป็นจำนวนเต็มสังเกตไหมคะ จุดจะมีคู่อันดับที่เป็นจำนวนเต็มนะคะ จะได้ง่ายทำความเข้าใจง่ายหน่อยนะคะ ถ้าเราจุดอยู่บนแกนนะคะ มีค่า y เป็น 0 ตัวนี้ก็คำนวณไม่ได้ หรือถ้าจุดอยู่บนแกน y ค่า x เป็น 0 ก็คำนวณไม่ได้ มันจะสังเกตว่าค่านี้จะคำนวณได้กรณีเดียวเท่านั้น คือกรณีที่จุด A นั้นอยู่ใน quadrant ที่ 1 นั่นหมายความว่าเราจะใช้ค่านี้ในการแสดงเงื่อนไขว่าจุด A อยู่ใน quadrant ที่ 1 เราก็ทำการสร้างตัวอักษร เอาง่ายๆ เอาเลข 1 ก่อนละกันนะคะ เลข 1 แทน quadrant ที่ 1 หรือจตุภาคที่ 1 ก่อนนะคะ จากนั้นเราคลิกที่จุด A นะคะ ไปที่เมนูการแปลง ทำการเลื่อนขนานนะคะ เราจะเลื่อนขนานจุด A ด้วยระยะทางนี้ค่ะ เอาเมาส์มาคลิกนะคะ ระยะทาง1เซนติเมตร แต่เป็น1เซนติเมตรที่เกิดจากการคำนวณนะคะ มุม 90 องศา กดเลื่อนขนาน แล้วเราก็คลิกจุดที่เราเลื่อนขนานกับเลข 1 ที่เราสร้างไว้นะคะ ไปที่เมนูแก้ไขกดแป้นชิป ย้ำกดแป้นชิป เมื่อกดแป้นชิปเกิดอะไรขึ้นคะ จะสังเกตว่าเมื่อเรากดแป้นชิปจะเกิดคำสั่งนี้เกิดขึ้นคือ ให้รวมข้อความกับจุด เรากดเลยค่ะ จะเป็นการนำข้อความกับจุดมารวมกัน จากนั้นทำการซ่อนจุดที่เรารวมข้อความตัวนี้เข้าไปนะคะ ก็กดจุดไปที่เมนูแสดงผลเลือกซ่อนนะคะ ซ่อนจุด ทีนี้เราลองดูนะ ถ้าเราเคลื่อนจุด A มาที่ควอดรันต์ที่ 2 จะเกิดอะไรขึ้น เห็นไหมคะ เลข 1 เมื่อกี้หายไป เลข 1 จะแสดงเมื่อไหร่ เมื่ออยู่ในควอดรันต์ที่ 1 มาอยู่ในควอดรันต์ที่ 4 เลข 1 ก็หายไปนะคะ นั่นหมายความว่าตอนนี้เลข 1 นี้จะแสดงกรณีที่จุดนี้อยู่ในควอดรันต์ที่ 1 ผ่านไป ถัดไปนะคะ มาในควอดรันต์ที่ 2 เลื่อนจุด A มาในควอดรันต์ที่ 2 จะเห็นว่าตอนนี้ตัวที่คำนวณได้มี 2 ตัวนี้เห็นไหมคะ เราก็ไปที่เมนูจำนวนเลือกคำนวณ คำนวณอะไร คำนวณที่ f 0ลบ xa บวกกับ f ของ ya ได้เป็นเงื่อนไขนี้ออกมาทำนองเดียวกันกับเมื่อกี้นี้นะคะ ค่านี้จะคำนวณได้เป็น 1 กรณีที่จุด A อยู่ในควอดรันต์ที่ 2 ถ้าจุด A เคลื่อนไปอยู่ในควอดรันต์อื่น เห็นไหมคะ เกิดอะไรขึ้น ค่านี้จะคำนวณไม่ได้นะคะ นั่นหมายความว่าค่านี้จะคำนวณได้ในกรณีที่จุด A อยู่ในควอดรันต์ที่ 2 เราก็ทำการสร้างเลข 2 ขึ้นมา แล้วก็เลื่อนขนานจุดนี้เหมือนเดิมเลยค่ะ เลื่อนขนานจุดนี้นะคะ ด้วยระยะทางที่เราคำนวณไว้ตรงนี้นะคะ คลิกนะคะปึ๊บเข้าไป แล้วก็นำจุดที่ได้มารวมกับเลข 2 ค่ะ ไปที่เมนูแก้ไข อย่าลืมกดแป้นอะไรเอ่ย กดแป้นชิปนะคะ แล้วก็รวมข้อความกับจุด จากนั้นก็ซ่อนจุดนี้ไป Shortcut หรือคีย์ลัดสำหรับการซ่อนจุดก็คือกด ปุ่ม Ctrl H นะคะได้แล้ว นี่ quadrant ที่1 quadrant ที่2จากนั้นต่อไปทำลักษณะเดียวกันเลยนะคะลองเลื่อนจุดนี้ไป quadrant ที่3ดูซิเกิดอะไรขึ้น เห็นอะไรไหมคะตัวที่คำนวณได้คืออะไร2ตัวนี้เห็นไหม2ตัวนี้เพราะฉะนั้นเราไปที่เมนูจำนวนเลือกคำนวณคำนวณอะไรคำนวณตัวที่มันคำนวณได้เนี่ยค่ะเอามาบวกกัน f ที่0ลบ xa บวกกับ f ที่0ลบ ya นี่ ได้แล้วตัวที่3ตัวนี้จะมีค่าเป็น1กรณีเดียวเท่านั้นคือกรณีที่จุด A อยู่ใน quadrant ที่3จริงหรือเปล่าอ้าวลองขยับดูค่ะเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมคะคำนวณไม่ได้จะคำนวณได้กรณีเดียวคือกรณีที่อยู่ใน quadrant ที่3เพราะนั้นต้องทำยังไงคะ เอาจุดนี้มาเลื่อนขนาน นะคะก็ทำการเลื่อนขนานค่ะ เลื่อนขนาน เลื่อนขนานด้วยระยะไหน ระยะที่เราคำนวณไว้ตรงนี้นะ แล้วทำไง เอาไปรวมกับ อะไรคะเอาไปรวมกับเลข3ไปรวมกับเลข3ไปที่เมนูอะไรแก้ไข มีคำสั่งให้เลือกไหม ไม่มีต้องทำยังไงกดแป้นชิปนะคะแล้วก็รวมข้อความกับจุดจากนั้นก็ทำการ ซ่อนจุดนี้ไป เราได้แล้วนะคะ1 2 3เพราะฉะนั้น quadrant ที่4น่าจะทำเองได้แล้วใช่ไหมคะมา quadrant ที่4เลยค่ะ ทำการคำนวณอะไรคำนวณตัวที่มันคำนวณได้อยู่เนี่ยนะคะ fxa บวก f ที่0ลบ ya เท่ากับ จากนั้นก็ทำการเลื่อนขนาน ด้วยระยะทางนี้เห็นไหมคะทำเหมือนเดิมเลย แล้วไปรวมกับอะไรรวมกับเลข4ค่ะ รวมกับเลข4แล้วก็ซ่อนจุดนี้ไป4แล้วนะ1 2 3 4ติดปัญหาที่ถ้าอยู่บนแกน x หรือถ้าอยู่บนแกน y ไม่แสดงอะไรเลยใช่ไหมคะทีนี้เราจะมาทำการสร้างเงื่อนไขเพื่อให้มันแสดงจุดที่อยู่บนแกน x กับจุดที่อยู่บนแกน y อ่ะทำตัว x กับ y รอไว้ก่อนละกัน เราต้องการตัวนี้นะคะเราจะเอา x ไปรวมกับจุดที่อยู่บนแกน x แล้วก็จะเอา y ไปรวมกับจุดที่อยู่บนแกน y ทีนี้เงื่อนไขที่เราจะสร้าง เดี๋ยวมาดูนิดนึงเราจะสร้างยังไง เราก็ใช้ฟังก์ชันเดิมนี่แหละค่ะไปที่เมนูจำนวนเลือกคำนวณคำนวณอะไรคำนวณ f ที่ไหนที่ 0.001 ลบด้วย ฟังก์ชันอะไร ฟังก์ชันค่าสมบูรณ์ ค่าสมบูรณ์ของใคร ของ ya แล้วก็ทำการคูณ 2 เข้าไป ปึ๊บ ได้ออกมาแล้วนี่เห็นไหมคะ เราได้ค่านี้ออกมาเป็น 1 ที่เหลือคำนวณไม่ได้ สังเกตนะคะ ถ้าเราเลื่อนจุดนี้ไปอยู่บนแกน y ค่านี้คำนวณไม่ได้ เพราะฉะนั้นฟังก์ชันที่เราคำนวณมาได้ใหม่ตรงนี้ใช้แสดงอะไร ใช้แสดงจุดที่อยู่บนแกน x นะคะ ก็ทำการเลื่อนขนานด้วยระยะทางนี้ค่ะ แล้วก็นำค่า x มารวมกับจุดนี้ อย่าลืมกดแป้นชิปนะ นี่ ทีนี้ถ้ามันอยู่บนแกน y ล่ะ ถ้าอยู่บนแกน y คำนวณคล้ายๆนี้เลยค่ะ แต่เปลี่ยนค่า ya เป็น xa ค่ะ ไปที่เมนูจำนวนเลือกคำนวณ คำนวณ อะไรเอ่ย คำนวณ f ที่ 0.001 ลบด้วย ค่าสมบูรณ์ของ xa แล้วก็คูณด้วย 2 เข้าไป เพื่อทำให้มันเป็น 1 เซนนะคะ เห็นไหม ค่านี้จะคำนวณได้ในกรณีที่มันอยู่บนแกน y นะคะ เป็นจุดที่อยู่บนแกน y ก็ทำการเลื่อนขนานด้วยระยะทางนี้ค่ะ แล้วก็เอาจุดใหม่ที่ได้มารวมกับตัวหนังสือ y แล้วก็ซ่อนจุดนี้ไป ได้แล้ว เห็นไหมคะ 1 2 3 4 แกน x แกน y เห็นไหมคะ ไม่ยากเลย ทีนี้ปัญหาต่อไปก็คือ เขาไม่ได้อยากให้ได้แสดง 1 หรือแสดง 2 3 4 หรือ x กับ y แต่อยากได้เป็นข้อความอื่น เพื่อไม่ให้ลายตาขออนุญาตทำการซ่อนพวกนี้ก่อนนะคะ ขออนุญาตซ่อนพวกนี้ไปก่อน เมื่อกี้นี้เราทำตัวหนังสือใช่ไหมคะ 1 2 3 4 x y ไว้แบบนี้ใช่ไหมคะ นี่ 1 2 3 4 อันนี้จุดบนแกน x จุดบนแกน y เราสามารถที่จะเปลี่ยนตัวหนังสือตัวนี้ไปตามที่เราต้องการ เช่น ตรงตำแหน่ง 1 เราอยากจะให้แสดง quadrant ที่ 1 หรือจตุภาคที่ 1 เราก็มาแก้ไขที่ตรงนี้ได้เลยค่ะ ใส่ข้อมูลที่เราต้องการจะให้แสดงเป็นจตุภาคที่ อยากก๊อปนิดหนึ่ง เห็นไหมคะ เปลี่ยนแล้วเห็นไหม เราจะเปลี่ยนอันนี้เป็นอะไรก็ได้นะคะ เราใส่เลข 5 เข้าไป มันก็มีเลข 5 เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเปลี่ยนข้อความตรงนี้เป็นอะไรก็ได้ตามที่เราต้องการ ถ้าเราต้องการจุดใน quadrant ที่ 2 นี่ มันเป็นเลข 2 อยู่ เราก็มาแก้ตรงนี้นะคะ ใส่เป็นจตุภาคที่ 2 อันนี้ก็จะเป็น จตุภาคที่3นะ อันนี้ก็จะเป็น จตุภาคที่4เห็นไหมคะ1 2 3 4แล้วจุดบนแกนล่ะ จุดบนแกนเห็นไหมเราเลื่อนแกนไปหามันก็ได้เห็นไหมคะ จุดบนแกนตรงนี้เราก็เปลี่ยนเป็นอะไรคะ จุดบน แกน x อันนี้ก็เป็นอะไรคะ จุดบนแกน y เสร็จเรียบร้อยเห็นไหมไม่ยากเลยนะคะ จากนั้นเราก็สามารถที่จะนำสิ่งนี้เนี่ยไปสร้างเป็นสื่อการสอน นะคะเกี่ยวกับ ระบบพิกัดฉากนะคะสามารถให้นักเรียนดูได้ว่าจุดนี้เป็นจุดที่อยู่ในจตุภาคไหนนะคะเราก็ทำการซ่อนแสดงตัวหนังสือพวกนี้ไปเราก็สามารถจะสร้างเป็นสื่อหรือเอาไปแสดงหน้าชั้นเรียนหรือในขณะนี้ที่กำลังสอนออนไลน์กันอยู่ก็สามารถที่จะเอาไปช่วยในการสอนเด็กๆได้ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังศึกษาโปรแกรม GSP อยู่ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่องหนูเป็นเด็กดี เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสาระและก็ความรู้ดีๆที่จะมานำเสนอต่อไป สำหรับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ